ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับราคาถูกกว่าในเกมถึง 35% ได้เลยนะครับทุกคนนะผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย 100% ครับทุกคนใครที่เติมแล้วนะครับฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับแล้วก็คลิปนี้อยู่กับซีรีส์ป้ายแดงสายฟรี 7,000 รูบี้นะครับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ หลังจากที่ไม่ลง EP มาประมาณ2เกือบ3สัปดาห์นะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับป้ายแดงนะครับก็เข้าไปตี PVP เล็กน้อยนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็จะมาตี PVP แบบวันปีลีกแล้วก็จะมาเปิดกาชาด้วยนะครับ โอเคครับมาเปิดกาชาสัก50การ์ดแล้วกันนะครับคลิปนี้นะสำหรับป้ายแดงขอแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคขอดูแป๊บหนึ่งว่ามีทั้งหมดกี่ตัวกี่ตัวนะครับเอ้ย กดผิด22ตัวเลยนะสำหรับกบม่วงนะครับถ้าได้มาก็น่าจะปั้นนะฮะ และผมน่าจะเอาลงทีมนะครับ โอเคมีตรงนี้อีก3การ์ดนะครับก็พอน่าจะพอดี50การ์ดเป๊ะๆเลยนะครับ โอเคขอรับของโอ้โหตรงนี้มี9การ์ดโอ้มีการ์ดเยอะอยู่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาเล่น มารับเท่าไหร่นะครับ โอ้มี60เลยว่ะทุกคนโอเคฮะ สลับบาวยมทูตนะครับ ตีกิวเลสยังวะ ยังเลยครับ อายบ่ได้เป็นหยังอายเก่งกระโด ไปฮะเดี๋ยวค่อยมาตีก็ได้ขอไปเปิดการ์ดก่อนแล้วกัน ขอรับอันนี้ก่อนเดี๋ยวลืมนะทุกคนเพราะว่าโอ้โหจะวันจันทร์แล้วนะ เหลือเวลา1วันนะเดี๋ยวผมลืมนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะครับมีโอกาสก็ได้รับไว้ก่อนเลยเสียดายเพชรม่วงนะทุกคน ถ้าไม่รับนะ ผมเคยพลาดไป 2-3 ครั้งแล้ว <laughs> ลืมรับครับทุกคน โอเคไปฮะ เวลาบ่าย 2เป็นเวลาที่ผมดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นเวลาที่แบบเปิดไม่เคยได้เลยนะฮะ สำหรับตัวใหม่นะฮะในแบบเวลานี้นะครับ นี่ไงลูกเสือมือลี่ฮะ โอเคขอเปิดนี้ก่อนแล้วกัน สำหรับซีรีส์นี้ก็เหลือเวลายาวไกลครับจนกว่าจะถึงนะเพราะว่าผมเล่นสายฟรีด้วยนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ลองไปเรื่อยทุกคนถ้าแบบอยากเปิดตอนไหนก็เปิด <laughs> เราเล่นนะครับต้องถึง 7,000 นะ มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากดองก็สามารถดองได้ครับเอาผมเป็นคู่แข่งก็ได้นะครับถ้ายิ่งมีคู่แข่งก็จะทำให้เราอ่ะยิ่งแบบดูเก่งขึ้นนะทุกคนยิ่งทำให้เราอ่ะมีความพยายามมากขึ้นนะ เนี่ยผมดองแข่งกัน3 ID เลยเนี่ย ทั้ง ID หลักแล้วก็ ID ป้ายแดง ID ป้ายเหลืองนะครับ แต่ ID ป้ายแดงเนี่ยจะนำท้ายนะ เพราะว่า ID ป้ายแดงอาจจะมาช้ากว่าเพื่อนนะฮะ ID ที่แบบตอนนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วก็น่าจะเป็น ID หลักนะครับ แต่ยังไม่ถึง ID หลักอะเป้าหมายคือ 9,999 รูบี้นะครับ ไม่ใช่แค่ 7,000 นะ คือจะเป็น 9,999 รูบี้เลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงหรอกครับ ก็น่าจะดองไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงนู่นแหละ แต่ว่า ID ป้ายเหลืองตอนนี้ก็ 2,000 กับ 2,500 แล้วนะ โหไม่ออกจริงๆว่ะทุกคน ถ้าได้มาคือผมปั้น 100% ฮะสำหรับ ID นี้นะ โอเคครับ มาดูกันว่าจะมาหรือเปล่า โอกาสยังมีฮะสำหรับตัวใหม่นะ โอกาสยังมีบาบูนำสารมาดิทำไมมันออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นวะ ผมเปิดไม่ค่อยได้เลยนะ เฮ้ย เปิดผิดตู้มาเนี่ยไอ้ถูกอยู่ถูกอยู่ เมื่อกี้ตู้นี้ใช่ปะไม่รู้นึกว่าเปิดผิดตู้ฮะเมื่อกี้ ไปครับทุกคน ไม่ค่อยได้ลงเลยครับสำหรับ ID ป้ายแดงนะ ก็ดองเพชรดองอะไรดองตั๋วดองอะไรไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไม่ผมไม่รู้ว่าจะมาทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ ก็คือ ก็มาตี PVP เฉยก็กลัวคนดูจะเบื่อนะครับ ใครอยากที่ให้ผมเอาป้ายแดงไปทำอะไรก็เม้นนะ ยกเว้น เอ้ย ยกเว้น เอ้ย ถูกยังวะ ยกเว้น เอ้ย ยกเว้น ไม่ให้ผมไปเล่นแบบพวกเพิ่มเลเวลก็มันข้อจำกัดมันน้อยนะครับ ในการเล่นป้ายแดงนะครับ ทุกคนนะ ข้อจำกัดมันน้อยนะครับ นี่ไงพูดไปพูดมาโดนใบเหลืองเลยครับ เล่นได้แค่ PVP กับกิวแค่นั้นแหละฮะ ไม่มี <laughs> เล่นได้แค่นี้จริงๆครับ เหลือ15การ์ดสุดท้ายครับ โอ้ดองมาตั้งนานนะ ไปครับทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เอาละ โอ้โห10การ์ดครับทุกคน ไป10การ์ดสุดท้ายนะ โอ้เปิดมา60การ์ดนะ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยหรอ เอามาทำไมบาวปลากระทุบาวปลากระพงเนี่ย เหลือจะเชื่อนะ โอ้โห หมดสิทธิ์แล้วครับทุกคน เอ้ย5การ์ดสุดท้าย พอแล้วครับทุกคนไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตามล่า โอเคฮะ เดี๋ยวค่อยไปตามล่าจริงๆ โอ้เกลือ จะเกลือเกลือที่ไหน จะไกลละกลัว โอเค เดี๋ยวขอดูที่สะสมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนเดือนนี้ผมได้ตัวใหม่มาหรือยังวะ จำไม่ได้นะไอดีนี้นะ ตัวใหม่ไม่ได้หมายถึงบาวผู้นำสารนะ หมายถึง ไอตัวใหม่ได้มาสักตัวยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนก็ไม่ได้ก็ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ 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 คือ ID นี้ผมใช้เวลาดองมาระยะเวลาประมาณก็ หลายเดือนหรือยังวะประมาณ1 เดือน2 เดือนประมาณ3 เดือนนะครับสำหรับ ID นี้นะ ไม่ถึงหรอกเกือบ3 เดือนแล้วแหละ ก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับในการดอง 7,000 รูปีนะครับเพราะว่ามันจบได้เพียงแค่เพชร3นะครับ ไม่เพชร3ก็เพชร2แค่เนี้ยสองอันเนี้ย เพราะมันโดนแบบโอ้โหโดนตีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแต่โดนตีก็ชนะรัวๆอยู่นะผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะสำหรับไอดีนี้นะ โอเคครับลุย สำหรับใครที่เล่นป้ายเหลืองป้ายแดงอยู่ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าตอนนี้ทุกคนมีรูบี้เท่าไหร่นะ และทุกคนมีเป้าหมายในการทำอะไรในการเล่นป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยนะเพื่อผมจะเอาเป็นแนวทางนะ ส่วนตัวผมก็ดองรูบี้อย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรมากฮะ ใครที่แบบมีแบบอยากจะเปิดสมมุติแบบดองการ์ดเอาไว้เปิด collabo ที่ชอบหรือว่าอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคนนะ ใครที่แบบมีเป้าหมายอะไรยังไงในการเล่นป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับซีรีส์นี้คือแบบ ผมเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมีความสุขนะคือว่าแบบเอ้ยเราเล่นแล้วเราแบบสนุกดีว่ะเราแบบ แล้วมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาเล่นบ่อยๆนะครับทุกคนนะ เราไม่ต้องมาเล่นบ่อยก็ได้นะครับเราแบบนานๆทีเข้าก็ได้ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงแบบ นานๆทีเล่น PVP อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็ต้อง login ทุกวันนะสำหรับผมนะผม login ทุกวันเลยนะครับทุกคนนะสำหรับ ID พวกป้ายเหลืองป้ายแดงนี้นะ คือพยายาม login ให้มันได้ของเยอะๆนะครับทุกคนนะเพื่อเอามาอัพ ID ให้มันโหดขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ ไปครับทุกคน ลุยเลยลุยเลย ไปครับไปครับ ตีเอาค่าแฝงออกคือ ID ผมเนี่ยมีแบบมีผลกระทบค่อนข้างที่เยอะนะครับ ID คือแบบกากชัดเจนเอมิเลียมัน เบาลงชัดเจนแล้วแบบมันบางเยอะมากมันบางมาก โอเคได้แค่3%นะทุกคนตีไป10 ครั้งนะ โอเคครับ PVP เปิดผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกคนสำหรับไอดีป้ายแดงนะ ลุย ดูครับทุกคนคือเกมตั้งรับชนะรัวๆนะครับผมไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยดูดิ สัปดาห์นี้ผมเล่นไปแค่กี่ครั้งเองวะเนี่ย 1 2 3 4 4 ครั้ง 5 6 7สัปดาห์นี้เพิ่งเล่นไปแค่7เกมนะครับทุกคนนะ <laughs> ส่วนมากผมจะปล่อยให้เกมตั้งรับมาเล่นไปนะครับทุกคนมาเดี๋ยวขอตาวันนี้ขอตีสักหนึ่งเกมให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับทุกคน มันเป็นวันปีลีกและเผื่อมันจะขึ้นไปเพชร2ได้นะครับ ไปครับทุกคนผมไม่อันนี้คือ ผมตีหมดเลยนะครับทุกคนอันนี้เพราะว่ามันเป็นไอดีเล่นขำๆเนี่ยดูดิคนไทยก็มาตีผมเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ไม่ได้มาแจกแต้มนะ บอกก่อน ดูดิแจกแต้มบาลาแบบเนี้ย <laughs> อันนี้คือเขาไม่ได้มาแจกแต้มคือเขามาตีจริงๆเลยผมก็เลยเอ้ยมัน ก็ไม่ใช่ลีกเหมือนไอดีหลักไอดีหลักผมจะพยายามเลี่ยงตีคนไทยแต่ก็มีคนไทยมาตีผมนะ ผมก็พยายามเลี่ยงที่จะตีคนไทยนะ สำหรับไอดีหลักนะครับไอดีหลักก็จะเป็นไอดีที่ยืนอยู่เพชร2นะเอ้ยเพชร2บ้าเลยมัด2มัด1แหละ ไอดีหลักเขาเดือนสัปดาห์นี้ก็น่าจะจบเพชร Master 2ใกล้ๆขึ้น Master 1ได้เลยนะครับอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นมา Master 1เลยเพราะว่าผมดันนะครับสัปดาห์นี้ผมดันนะ สำหรับไอดีหลักนะปกติไม่ค่อยได้ดันนะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะฮะก็จะจบแค่ Master 2ไปปลาย นู่นแหละ เกือบตก Master 1ด้วยซ้ำอ่ะเอ้ยเกือบตก Master 2ด้วยซ้ำอ่ะ โอเคครับน่าจะชนะได้นะครับเพราะว่าเกียร์เขาไม่ได้แน่นเหมือนของเรานะเกียร์ของเราก็เกียร์ของผมตอนนี้มันขาดเกียร์แบบ ที่แบบเป็นอัปเกรดธาตุให้ตัวละครนะครับทุกคนนะ มันแบบธาตุน้ำไม่มีอัปเกรดธาตุเท่าไหร่นะครับมันแบบ มันยังไม่สุดเท่าไหร่อะธาตุไม้ธาตุน้ำอะไรพวกนี้ธาตุไฟก็ไม่มีนะ เดี๋ยวเราในอนาคตครับทุกคนนะ รูบี้ครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหรือว่าผมอาจจะแบบ แวะไปเปิดก่อนก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราแบบทำให้ทีมมันโหดขึ้นนะครับทุกคนนะ โอเคครับมาสักหนึ่งเกมแล้วกันนะ เนี่ยว่าแล้วมันจะไหล โอเคครับแล้วเราใส่เกียร์พวกแบบอัปเกรดธาตุที่เป็นแบบแจกฟรีคือมันไม่ได้ครับทุกคนเพราะมันไม่มีรถแร่นะครับและก็ต้องเน้นแบบรถแร่ด้วย ข้อจำกัดมันค่อนข้างที่จะเยอะครับทุกคนนะ สำหรับการเล่นป้ายแดงเนี่ยคือแบบต้องแบบโอ้โหสุลต่านจริงๆอะครับทุกคนถึงจะแบบไหวนะ โอ้ดูอย่างไอดีพี่กรณ์ดิไอดีพี่กรณ์ก็โคตรโหดนะครับคือแบบไอดีหลักผมยังแพ้ คือแบบสู้ไม่ไหวเลยครับไอดีหลักผมเจอไอดีป้ายเอสนะแต่ไอดีป้ายแดงผมพอไหวอยู่นะ แต่เจอไอดีป้ายม่วงของพี่แกคือผมโอ้โหไปไม่รอดเลยครับ damage แต่ละตัวนี่ แล้วปล่อยโคตรเร็วครับทุกคน เอาตัวบินไปยังแพ้ ไม่ไหวครับคือแบบโหดชิบเป่งอะ เนี่ยจะแพ้ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยแพ้ไหมเนี่ยชนะอยู่มั้งชนะอยู่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนใครที่อยากเล่นป้าย แดงป้ายเหลืองนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อไปนะครับใช้ความอดทนในการเล่นนะครับสำหรับการเล่นป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับ ทุกคนนะ ความอดทนเท่านั้นครับ ที่จะ แบบทำให้เราไปรอดนะครับ ในการเล่นป้ายเหลืองป้ายแดงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเริ่มเล่นจริงๆอ่ะผมแนะนำให้เล่นป้ายเหลืองนะครับ ให้มันจะดอง ruby ง่ายกว่านะครับป้ายแดงอ่ะมันจะดองยากนะครับ มันก็จะได้แค่แบบทางเดียวอ่ะคือทาง PVP ทางเดียว แต่ถ้าเป็นป้ายเหลืองมันจะได้ทางของ 2 ทางคือ PVP แล้วก็จาก stat หลักนะเผื่อใครงง stat หลักได้จากไหน ทุกคนกดคลิกเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ ผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ID ป้ายเหลืองของผมนะครับ ผมสอนวิธีไปแล้วเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าทำยังไงนะครับ ทุกคนนะ ไปดูได้ที่ซีรีส์ป้ายเหลืองสายฟรี 7,000 Ruby EP ที่ 12 นะครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับ ผมบอกไว้แล้วว่ามันรับยังไงเผื่อใครอาจจะเป็นมือใหม่ไงก็ไปดูได้นะครับ EP ที่ 12 นะครับ เลื่อนกลับไปดูได้นะครับ โอเค